สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับ เช้าวันนี้จะคุยเรื่อง การปรับตัวของประเทศไทยในภาวะความปั่นป่วนด้านเทคโนโลยีอีกด้านหนึ่งครับ ดีป้าหรือว่าสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลมีบทบาทสำคัญ คุณธีรนันท์ศรีหงษ์เป็นประธานกรรมการของคณะกรรมการที่กำกับสำนักงานแห่งนี้ครับ ดังนั้นน่าสนใจว่าคุณธีรนันท์ซึ่งมีประสบการณ์ทางด้านดิจิทัลในหลายองค์กรจากเอกชนมาช่วยดีป้าในการจัดทิศทางของประเทศไทยครับ สวัสดีครับ คุณธีรนันท์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณธีรนันท์มาอยู่ดีป้านานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ ประมาณสองปีครับ
ครับอืม
ประมาณสองตั้งแต่ตั้งสำนักงานขึ้นมาก็เอ่อ ก็มีมีคณะกรรมการเอ่อชุดที่เรียกว่าชุดเอ่อชั่วคราวครับหนึ่งแล้วผมก็เข้ามาเป็นคณะประธานคณะกรรมการตอนที่ตอนที่เริ่มครับ
ครับ ครับดีป้ามาถึงวันนี้นี่ ทิศทางที่จะผลักดันช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลในภาพรวมของทั้งประเทศนี่ คุณธีรนันท์คิดว่าทำได้ ตามเป้าที่วางเอาไว้สักเท่าไหร่ และยังจะต้องทำอะไรอีกครับ
เอ่อ ขออนุญาตเล่าเล่าประเด็นก่อนแล้วกันนะครับว่า
ครับ ครับ
ว่าประเด็นหลัก เนี่ยผมคิดว่ามีอยู่สามสี่อย่างใหญ่ๆด้วยการเรื่องเกี่ยวกับ ความพร้อมในการ ความความไม่พร้อมในการเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับก็จะมีอยู่สองสามประเด็นนะครับที่ที่เรื่องใหญ่ที่สุดนี่ก็คือความรู้ความเข้าใจ
ครับ
ก็คือประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มี digital consumer จำนวนเยอะมากนะครับ
ใช่ครับ
เป็นตลาดที่ความน่าสนใจจากมุมของ demand เพราะว่าคนไทยนั้น
อืม
adopt ใช้เทคโนโลยีอย่างรวดเร็วนะครับจนทุกวันนี้เราก็กลายเป็นคนที่ที่
ครับ
เรียกได้ว่าอยู่ในอันดับต้นๆถ้าพูดถึงสัดส่วนของการใช้งาน
ครับ
ดิจิทัลโดยเฉพาะอย่างอย่างโซเชียลมีเดียอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นอะไรที่ใช้เยอะมาก
ใช่
แต่ว่าในในความพร้อมลึกๆในการที่จะได้ประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
เเราขาดความพร้อมในการไปเป็นผู้ผลิต
อ่าครับ
นะฮะ ผู้ผลิตสินค้าและบริการต่างบนโลกดิจิทัลนะฮะ
ครับครับ
ก็เราเราขาดความพร้อมทั้งในแง่ของ องค์กรธุรกิจโดยทั่วไปนะครับ
ครับ
ยัง move ค่อนข้างช้ามากในการเอา ดิจิทัลไปใช้ประโยชน์หรือว่าพัฒนาความสามารถในการ
อืม
ตัวเองครับเราขาดเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
skill workforce เยอะมากนะครับเรามีคนที่รู้
อืม
ลึกๆใน ในระดับที่เรียกว่า Deep Tech ในดิจิทัลเนี่ยจำนวนน้อยมากจริงๆนะครับ
ครับอืม
แล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับ environment ecosystem ของประเทศไทยนั้นเนี่ย
อืม
ยังไม่ดึงดูดครับ
ใช่
มี
อืม
digital player จำนวนจำนวนมากพอที่จะช่วยกระตุ้นการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับ
ครับ อืมครับ
ดีป้าก็จับสามประเด็นนี้เข้ามานะครับทั้งในแง่ของการสร้าง
อืม
digital startup
อืม
นะครับแล้วก็การการพยายามจะสร้าง digital ecosystem
อืม
นะครับเรื่องเกี่ยวกับ e-workforce ก็เป็นเป้าหมายหลักนะครับที่สร้างขึ้นมาแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาของภาคเอกชนหรือภาคธุรกิจนะครับ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีโครงการที่เป็นโครงการทั้งในแง่ของพื้นที่เช่นการทำพวก Smart City
ครับ
นะฮะเพื่อทำให้เกิดต้นแบบของการสร้างไม่ว่าจะเป็น City Data Platform ก็ดีหรือว่าคอนเซ็ปต์ของ Smart City มันควรจะเป็นอย่างไร
ครับ
เพื่อให้พูดง่ายๆว่าแต่ละคนไม่ต้องไปคิดเองแล้วก็สร้างเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็น
อืม
เป็นจุดตั้งต้นตั้งแต่ดีป้าตั้งขึ้นมาเราก็
อืม
ตั้งใจนะครับ
ครับ
ที่จะสร้างเรื่องพวกนี้ขึ้นมา
ครับ
นี่เมื่อกี้คุณสุทธิชัยถามว่าตอนนี้มาถึงตอนนี้
อืม
เดินไปไหนแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ก็ต้องเรียนว่า ผมอยู่ภาคเอกชนมาเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่ามันช้ากว่าที่
อืม
จะเป็น
<laughs> ช้ากว่า
เยอะมากนะครับ
ช้ากว่าช้ากว่าที่ควรเยอะมากด้วยนะเยอะมากด้วยนะ
ใจ เยอะเยอะเยอะมากครับแต่ว่าเราเราก็ยังพยายามจะจะจะทำอยู่นะครับแต่นี้เราเราก็เข้าใจครับว่า
ครับ
ว่ากระบวนการขั้นตอนต่างๆของภาครัฐเองเนี่ย
ครับ
ในช่วงตั้งต้นนั้นก็จะมีปัญหาอุปสรรคพอสมควรนะครับ
อืม
ไม่ว่าในแง่ของกรอบงบประมาณวิธีการการ เชิงงบประมาณแล้วก็ กองทุนเองนะครับซึ่งเป็นจุดตั้งต้นนะก็ก็เพิ่งตั้งกันขึ้นมาแล้วก็
อืม
กองทุน แล้วก็สดชเองก็มีหลายเรื่องซึ่งพยายามที่จะ ที่จะพัฒนานะครับ
ครับ
ทรัพยากรภาครัฐหลายๆเรื่องก็ก็ทุ่มไปเรื่องพวกนั้น
ครับ
และตัวที่สำคัญที่สุดซึ่งตอนนี้คิดว่า
อืม
เดินหน้าไปเยอะมากแล้วนะครับแก้ไขปัญหาเยอะมากแล้วก็คือกรอบกฎหมาย
ใช่
ที่เกี่ยวข้องกับด้านดิจิทัลนะครับซึ่งท่านท่านรัฐมนตรีอาจารย์พิเชษฐ์เนี่ยก็ได้ผลักดันจนออกมาได้หลายตัว
ใช่ อืม ครับ
แล้วก็ออกมาในลักษณะที่
อืม
ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับก็คือว่าเป็นกรอบกฎหมายที่ใช้ได้จริงแล้วก็เป็นกรอบกฎหมายที่สามารถจะดูแลประเด็นต่างๆก็ใช้เวลาผมคิดว่าทางรัฐบาลเองก็ใช้เวลาในการสร้าง
ครับ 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 อืม
โครงสร้างพื้นฐานเหล่านั้นนะครับก็ทำให้ไอ้ตัวมาตรการที่จะมาทำเรื่องของการส่งเสริมเนี่ย
ครับ อืม
มันก็เลยเอ่อเวลารอ กรอบหลายๆตัวอยู่แต่ก็ตอนนี้ก็ก็คิดว่าพอกรอบกฎหมายออกมาชัดเจนเนี่ยตอนนี้อย่างปีนี้เองแผนเราก็ค่อนข้างจะเต็มที่นะครับก็จะมีการออก
อืม อืม อืม
ประเด็นต่างๆออกมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับแต่ว่าดูเหมือนว่าภาคเอกชนก็ต้องการความช่วยเหลือองค์ความรู้ต้องการเงินอุดหนุนต้องการแรงผลักดันจากทางรัฐไม่น้อยเลยดีป้าทำหน้าที่เป็นคนกลางระหว่างรัฐระหว่างงบประมาณที่รัฐพึงจะให้กับเอกชนโดยเฉพาะเอกชนระดับกลางๆอ่ะที่ไม่ได้มีเงินมากแล้วก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะกระโดดเข้าไปสู่ digital transformation คือกล้ากล้ากลัวกลัวเนี่ยไอ้ตรง mindset นี่ใช่ไหมครับไอ้ตรงทัศนคติที่มันจะ สำคัญไม่แพ้ไอ้ ecosystem ที่สร้างขึ้นมาเลย
ครับครับ เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจภาคเอกชนนี้ก็เป็น เป็นตัวที่ เราก็คิดค่อนข้างหนักนะครับเพราะว่าประเด็นคือว่าเรื่องดิจิทัลมันมีความหลากหลายเยอะมากนะครับแล้วถ้าหากว่าเราไม่โฟกัสเพียงพอเนี่ยมันก็จะทำให้เรา
ครับ อืมอืม ครับ
เราใช้ทรัพยากรเปิดผลแล้วอาจจะไม่ได้ผลนะครับตอนนี้ที่เราจะเน้นเนี่ยเราก็จะเน้น
อืม
เบื้องต้นก่อนก็คือ งานงานสองด้านด้านแรกคือ Smart City เนี่ย
ครับ
ก็จะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับบริการโดยเฉพาะยิ่งบริการภาคประชาชน
อืม
ในหัวเมือง ตอนนี้ก็กำหนดออกมาเป็นเจ็ด เจ็ด location หลักนะครับมีอยู่ในกรุงเทพอยู่อยู่หนึ่งอยู่หนึ่ง
ครับ
area นะครับ
ครับ
ก็เป็นเมืองเมืองหลักเลยครับภูเก็ต
อืม
เชียงใหม่ขอนแก่น
ครับ
ครับแล้วก็อีกสามเมือง ดี ซี ก็คือชลบุรีฉะเชิงเทราแล้วก็แล้วก็
อืม
แถวระยองสัตหีบนั้น
ครับ
นะครับ ชลบุรีก็อยู่ที่ศรีราชานะครับ
ครับ
ตัวนี้เราก็จะสร้างเป็นแม่ แผนแม่บทแล้วก็แล้วก็แล้วก็ลงไปพัฒนาแบบลึกๆนะฮะเพื่อให้แต่ละจังหวัดนั้นสามารถที่จะมีต้นแบบเอาไปก๊อปปี้ได้นะครับแล้วก็แล้วก็ทำให้ประชาชนนั้นเนี่ยมันถูก integrate เข้ามาในภาพรวมนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
การสร้างแพลตฟอร์มพวกที่ Data ครับ
อืม
แล้วก็ทำพวก Analytics Platform ที่จะเอาข้อมูล
อืม
ที่เกิดขึ้นทุกๆวันนะประโยชน์ใน การจัดการเมือง
ครับ
นะครับแล้วก็ ภาพแต่ว่าแต่ละจังหวัดก็จะเน้นประเด็นต่างๆกันอย่างเช่นภูเก็ตเราก็จะเน้นเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเรื่องเชียงใหม่เราก็จะเน้นเกี่ยวกับการปัญหาการ
ครับ
การเรื่องจราจร pollution อะไรต่างๆแบบนั้นก็
อืม
เน้นไปที่ประเด็นหลักแล้วก็ขอนแก่นก็จะเน้นไปเรื่องเกี่ยวกับ mass transportation นะครับแล้วก็การการเคลื่อนที่คนซึ่งซึ่งมีปัญหาอยู่พอสมควร
ใช่อืม ครับอืม
นะฮะ อีกด้านหนึ่งก็คือ ตัว ตัว ดิจิทัลสำหรับ สำหรับองค์กร
ครับ
โดยทั่วไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งภาค manufacturing ตรงนี้เราก็ได้มีการตั้ง
อืม
ไอ โอ ที Institute ขึ้นมาซึ่งก็กำลังจะเริ่มดำเนินการนะครับตอนนี้ก็ได้งบประมาณมาในการสร้างอาคารแล้วก็เริ่มสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับต่างประเทศซึ่งมีเทคโนโลยีตรงนี้เราต้องการให้เขามาตั้งศูนย์ศูนย์วิจัย
ครับ
แล้วก็ บริษัทต่างๆที่ต้องการจะเอา ไอ โอ ที ไปใช้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ
อืม
automate ปลายการผลิตหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะแบบซึ่งเขามาทดลอง
อืม ครับ อืม
ทำได้ที่ที่ดีป้านะครับเพื่อสร้างต้นแบบแล้วก็กลับเข้าไปกลับเข้าไปใช้โรงงานของตัวเองนะฮะแต่
อืม ครับ
ไอ โอ ที นั้นเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าไม่มีเรื่อง Analytics นะครับ
อืม
ตอนนี้เราตั้ง Government Big Data Analytics นะครับจะเริ่มต้นที่งานของภาครัฐก่อนแต่ว่า
ครับ
เราก็ยินดีที่จะรับคนภาคเอกชนเข้ามาร่วมงาน
ครับ
นะครับโดยที่เหมือนกับเราเป็น training ground ให้ฟรี
ครับอืม
นะครับแล้วเขาก็จะ เอาความรู้ในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของ การจัดการข้อมูลภายในองค์กร
ครับ
แล้วก็วิธีการสร้าง แพลตฟอร์ม
อืม
การสร้าง Data Science Data Analyst นะครับ ที่เขาได้เรียนรู้เนี่ยเอากลับไปใช้แล้วก็ไปพัฒนาใน ในในหน่วยงานของเขาเป็นต้นนะครับ
อืม
นอกจากนั้นก็ยังมีเงินนะครับเงินมี scholarship นะครับที่จะให้กับคน
อืม
ตางๆไม่ว่าจะอยู่ในภาคเอกชนหรือว่านักเรียนจบมาแล้วต้องการจะทำเริ่มทำงานทางสายดิจิทัล
อืม่ อืม ครับ
แล้วก็มี scholarship ในการเรียนรู้ทางด้านต่างๆ
ครับ
ก็ก็มีมีมาตรการหลายหลายหลายด้านครับ
ครับเมื่อวานผมขึ้นเวทีกับ <clears throat> นี่แหละครับกลุ่มคนที่กำลังทำ Smart Cities เป็นงานประจำปีของสมาคมสถาปนิกสยามก็มีสมาคม
ครับ
อสังหาริมทรัพย์มาสมาคมผังเมืองมาดีป้ามา เอ็น ไอ เอ มาร่วมกันนะครับ ประเด็นหนึ่งก็คือเรื่อง Big Big Data ของรัฐบาลเลยเขาบอกว่าระบบ
ครับ
Big Data ในหน่วยราชการทั้งหลายแหล่เนี่ยยังไม่สามารถจะแบ่งปันซึ่งกันและกันและมาตรฐานก็ยังใช้คนละมาตรฐานเนี่ยดีป้าจะไปทำให้ ข้อมูลของหน่วยราชการซึ่งจำเป็นมากนะครับสำหรับประชาชนเนี่ยที่จะเป็นระบบเดียวกันแล้วที่โอเพ่นพอสมควรเนี่ยที่เปิดพอสมควรเนี่ยดีป้าจะเข้าไปเจาะ หน่วย ราชการกระทรวงทบวงกรมได้แค่ไหน
ครับเอ่อก็ต้องเรียนว่าจริงๆเรื่องเกี่ยวกับ government big data เนี่ย
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นงาน งานโบแดงชิ้นสุดท้ายของท่านรัฐมนตรีพิเชษฐ์ก็ได้เพราะว่าเพราะว่า
ครับ
สถาบันนี้เพิ่งอนุมัติจัดตั้งไป อย่างบอร์ดดีป้าเองเนี่ยเพิ่งเพิ่งรับรองการจัดตั้ง
อืม
สถาบันที่เรียกว่า Government Big Data Institute เนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ
โอ้ อ๋อ อ๋อครับเออ
ก็ แล้วก็เราได้รวบรวมเอาผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ครับ
มาก็จะมีการตั้งผู้อำนวยการ
อืม อืม
สถาบันนะครับแล้วก็ตอนนี้ตัวสถาบันเองเนี่ยจริงๆทำ pre-marketing ไปกับหน่วยงานราชการไปแล้ว
อ๋อครับ
ก็ได้รับความร่วมมือและความสนใจมากจากหน่วยงานจำนวนมากนะครับรวมทั้งรัฐวิสาหกิจด้วยครับ
ครับ ครับ
เราได้ commitment ที่จะจากทางกองทุนดิจิทัลที่จะให้เงินประเดิมในการตั้ง
อืม
หน่วยงานตรงนี้ก็เป็นเงินที่เอามาใช้ทั้งทั้งในแง่ของการ การจ้างคนนะครับจ้างผู้เชี่ยวชาญเข้ามานะครับแล้วก็เงินที่จะเราสามารถจะไปสร้างโครงการต้นแบบกับหน่วยงานราชการต่างๆได้ว่าเขาจะ
ครับ อืม อืม
จากข้อมูลที่เขามีอยู่นั้นเขาดิจิทัลมันยังไงเขาจะดิ
ใช่
เขาจะ automate กระบวนการของเขาเพื่อให้ข้อมูลที่มีความหมายลักษณะแบบไหนข้อมูลจะควรจะถูกเก็บและถูก
อืม
รักษาดูแลลักษณะแบบไหนที่จะสามารถเอาไปใช้เชิง Analytics ได้เขาจะใช้
ครับ
tool ทาง Analytics อย่างไร
ครับ
และเอา tool เหล่านั้นมาหาของหน่วยงานได้ยังไง
อืม
ซึ่งตรงนี้เราก็เริ่มมีหน่วยงานซึ่งเราจะไปเริ่มทำโครงการแบบนะครับ
ครับ
แล้วก็ เริ่มเริ่มขยายตัวได้นะครับ
อืม
นอกจากนั้น ทาง มติคณะรัฐมนตรีโดยท่านนายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้พูดถึง
อืม
concept ของ Open
เดลต้า
Open Data Government Open Data ที่จะเป็นแนวนโยบาย
ครับ อืม
นะครับ ออกมาซึ่งตัวนี้จะเป็นกรอบสำคัญนะครับที่หน่วยราชการต่างๆนั้น ควรที่จะต้อง ปฏิบัติตามนะครับ
ใช่อืม
แล้วก็ทำให้แต่เรื่องนี้ก็ก็ก็เป็น transformation เป็น journey ที่ที่ต้องใช้เวลาหลายปีนะครับกว่าจะที่จะ
ใช่ ใช่
จุดเป้าหมายตรงนั้นได้แต่ก็ไม่แปลกครับเพราะว่าทุกทุกทุกรัฐบาลทุกๆประเทศที่จะเริ่มทำเรื่องนี้เขาก็ใช้เวลาห้าปีเจ็ดปีกันทั้งนั้นแต่คิดว่าตอนนี้เราเราอยู่ใน
อืม
direction ที่ถูกต้องนะครับอยู่ที่ที่ความสามารถในการ
ครับ
implement แล้วล่ะครับว่าจะ implement ได้อย่างไรแต่ตัวสถาบันนี้ได้จริงๆได้เริ่มดำเนินการแล้วแม้ว่าเรายังไม่ได้ formalize มันออกมา
ครับ
ก็ตามนะครับคนแล้วแล้วก็เริ่มเข้าไปทำงานในในหน่วยงานต่างๆแล้วครับ
ครับ อืมสถาบันนี้มีสิทธิ์ที่เข้าไปพูดคุยกับกระทรวงทบวงกรมต่างๆแค่ไหนว่าระบบที่คุณทำเกี่ยวกับข้อมูลอยู่เนี่ยมันยังล้าสมัยนะมันยังทำไม่ได้นะมันต้องปรับปรุงอย่างนี้นะ เจ้ากระทรวงเนี่ยรัฐมนตรีทั้งหลายจะเข้าใจไหม
ผมผมคิดว่า ผมคิดว่านี้นั้นมีนะครับทุกทุกกระทรวงมีความต้องการที่จะ
ครับ
เอาข้อมูลนั้นไปแต่ก็ต้อง เราต้องยอมรับความเป็นจริงนะว่า ทาง แต่ละกระทรวงก็จะมีสไตล์แล้วมีความพร้อมที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่ากระทรวงอย่างกระทรวงหลักๆซึ่งเราเราก็เข้าใจเพราะว่าน่าจะ
ใช่ อืม
น่าจะส่งผลบวกกลับไปที่ประชาชนค่อนข้างเยอะเวลาที่เขาปรับทางด้านนี้อย่างเช่นสาธารณสุขก็ดีเกษตรก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ ก็ความร่วมมือที่ค่อนข้างดีนะหน่วยงานต่างๆก็เริ่มที่จะเข้ามามาทดลองทดลองใช้
อืม
หรือว่าอย่างน้อยเริ่มให้ให้ requirement ว่าเขาคิดว่าเขามี
อืม
data gap ในเรื่องไหน analytics gap ในเรื่องไหน
ครับ
ถามว่าเรามีอำนาจไหมไม่มีอำนาจเข้าไป
อืม
เข้าไปทำหรอกครับแล้วมีอำนาจเข้าไปบังคับเนี่ยก็ไม่ใช่แนวทางที่เราอยากจะทำแล้วนะครับเพราะว่าผมว่า
อืม ครับ
Big Data หรือ Analytics มันต้องเริ่มจากคนต้องการใช้ข้อมูล ซึ่งเป็นคนให้โจทย์
อืม
แต่เราคิดว่าพอเราเริ่มทำต้นแบบขึ้นมาแล้วมีองค์กรหน่วยงานไหนที่ successful ในการทำเรื่องนี้ทำให้ประชาชนรู้สึกได้รับประโยชน์
อืม อืม
อย่างชัดเจน แล้วเรามีหน่วยงานคือตัว Institute ตัวนี้เป็นคนที่
อืม
เป็นคนที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับหน่วยงานภาครัฐเนี่ยอย่าง เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
อืม
โดยที่เขารู้สึกว่าเขามาใช้ได้เนี่ยมันก็น่าจะทำให้เดินไปได้ครับ
อืม ครับอืมแต่ก็ต้องสู้กับระบบราชการพอสมควรเพราะว่าถ้าหากเกิด Open Data เนี่ยความรู้สึกของข้าราชการที่เคยมีอำนาจควบคุมข้อมูลเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า อำนาจเขาจะ น้อยลงอำนาจเขาจะถอยไปเพราะแต่ก่อนนี้เขาเป็นคนคุมข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งท้าทายแค่ไหนในภาพรวมนะไม่ได้หมายถึงว่าตัวคุณธีรเนตเองจะไปเจอหรือไม่แต่ผมหมายถึงว่าทัศนคติของคนในระบบราชการเนี่ยเขาพร้อมแค่ไหนเท่าที่สำรวจดูเท่าที่สัมผัสมาเนี่ยครับ
เอ่อก็ก็ เป็นเป็นปัญหาอุปสรรคหลักนะครับวันวันต่อนนี้จริงๆในบอร์ดดีป้าก็นั่งคุยเรื่องนี้กัน พอสมควรเหมือนกัน
อืม ครับ
ครับเอ่อแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเอ่อเราเราจะโฟกัสในหน่วยงานซึ่งพร้อมแล้วก็แล้วก็ ให้ความร่วมมือก่อนซึ่งมีจำนวนมากนะครับจะจะต้องบอกว่า
อืมอืม
ณขณะนี้ถ้าเทียบคนที่เราได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าคิดว่างานจะเต็มมือไปประมาณสักสามปีทีเดียวซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นนิมิต
อ๋อ ครับ
นะครับ
ครับ
ตัวส่วน หน่วยงานที่ยังไม่พร้อมเนี่ย
อืมอืม
ตอนนี้เราก็ก็กำลังคิดอยู่ว่ามันมี incentive system ในลักษณะแบบไหน
ครับ
ที่จะทำให้เขา เขาอยากที่จะเข้ามาใช้นะครับคิดว่า
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ กำลังรวบรวม
อืม
คนที่ทำเรื่องนี้ในภาคเอกชนต่างๆเข้ามาด้วยกันนะครับแล้วก็พยายามที่จะคิดอยู่ว่า
ครับ
จะมีระบบในการสร้างแรงจูงใจจาก
อืม
คิดว่าพอมีตอนนี้พอมีแนวทางนะครับแต่ว่าจากยังพอมาไลฟ์ออกมาผมขออนุญาตยังยังไม่ได้ฟังคิดว่าถ้าหากว่าเรามีระบบแรงจูงใจเขาก็จะแชร์ข้อมูลออกมานะครับ
อืมอืม อืมอืม
คนแชร์ข้อมูลควรจะได้รับประโยชน์
ครับ
นะครับ
ครับ
และขณะที่คนที่ใช้ประโยชน์จากข้อมูลก็ควรที่จะต้อง
อืม
ต้องเพย์อะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน
ใช่
จะเอาข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์นะครับแล้วระบบตรงนี้จะสร้างแบบไหนดีก็กำลังคิดกันขบคิดกันอยู่ครับ
ตั้งใจ อืม ครับการเปลี่ยนรัฐบาลนี้จะมีผลกระทบไหมต่อความคืบหน้าของสถาบันและก็โครงการต่างๆที่คุยกันอยู่เนี่ย
ครับ คือ ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนเปลี่ยนรัฐมนตรีอะไรตรงนี้ผมคิดว่าก็คงมีผลกระทบอยู่
ครับ
เอ่อพอพอสมควรนะครับว่าผมก็หวังว่าจะเป็นผลกระทบในเชิงบวกนะครับ อันนี้เราก็ยังพยายาม ทำงาน ทำงานไปในในแนวทางที่จะทำให้ให้พิสูจได้ว่า
อืม
เราตั้งใจสร้างมีประโยชน์กับ กับ กับทางราชการทางประชาชน องค์กรทางสังคมต่างๆไปด้วยกัน แต่ต้องต้องเรียนว่าโครงสร้างการบริหารงานของดีป้า
อืม
และสถาบันนี้เนี่ย Government Big Data เนี่ยเนี่ยน่าจะ น่าจะมีคือเรามี independence พอสมควรนะครับจาก จาก อย่างเมื่อก่อนอาจจะมีการแทรกแซงลักษณะแบบนั้นแบบนี้เรามี independence พอสมควรที่จะ ที่จะ ทำงานแต่ว่าอย่างอย่างที่ว่าจริงๆเรื่อง
ครับ
Big Data นั้นตัวที่สำคัญคือคนที่ให้โจทย์
ใช่
ว่าต้องการจะเอาข้อมูลไปทำอะไร ซึ่งถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลแล้วก็เขาให้ความไม่ให้ความสำคัญตรงนี้อันนี้ก็ก็คงจะมีผลกระทบว่าอาจจะทำให้งานล่าช้าไปกว่าที่ที่ทำนะครับแต่ในตัวของดีป้าการบริหารงานดีป้าเองผมคิดว่าเรามี เอ่อเรามีอิสระที่จะเข้าไปสร้างอะไรที่ดีๆพอสมควร
อืม อืม อืมครับนะที่พูดนี้คือทางด้านหน่วยราชการนะครับทางด้านเอกชนล่ะดีป้า แล้วก็ เอ็น ไอ เอ เนี่ย เอ็น ไอ เอ กับดีป้าบทบาทต่างกันชัดเจนตรงไหนบ้างครับ
จริงๆในหลักๆก็คือถ้าถ้าพูดถึงสตาร์ทอัพนะครับเรามีสตาร์ทอัพทั้งดิจิทัลและสตาร์ทอัพที่ไม่ใช่ดิจิทัลเพราะว่าเทคโนโลยี
อืม อืม
มีการพัฒนานั้นเนี่ย มีเอ่อมีหลายด้านด้วยกันเช่นทางด้านของ
ครับ
Bio Biotech Particle ก็อันนั้นก็พ
อืมั
ฒนาไปค่อนข้างไกลนะครับ แล้วทางด้าน Physical Science
ครับ
หรือว่าการ integrate ทั้งในแง่ของ Biological Physical แล้วก็ Digital เข้ามาด้วยกัน
อืม
มีมีหลากรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆดีป้านั้นโฟกัสอยู่ที่ นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นของ
ดิจิทัลเออ
เอ็น ไอ เอ ครับตอนนี้ก็ทำงานร่วมกันอยู่นะครับครับนีป้าเองก็มีสถาบันสตาร์ทอัพที่เป็น
อืม
สตาร์ทอัพนะครับ
อืมอืม
ทางเอ็น ไอ เอ เขา สถาบันสตาร์ทอัพซึ่งเขาก็ไปเน้น ทางด้านอื่นที่เป็น non digital นะครับแล้วก็
อ๋อ อืม
ก็ยังทำงานร่วมกันเพราะว่าหลายๆเรื่องมันก็ต้อง integrate หรือว่าเข้ามาใช้ สองสาม เทคโนโลยีเป็นครับ
อืม
ก็ ก็ผมคิดว่าตอนนี้เลยในเชิงโครงสร้างนั้นนั้น
อืม
น่าจะเดินไปได้นะครับ
ครับ
แต่ก็เร็วขนาดไหนเนี่ยผมคิดว่าในที่สุดมันจะปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
skill นะครับเราขาด เทคโนโลยี skill
ใช่
อย่างหนักนะครับ
อืมครับ
เป็นประเด็นหลักเลย
ครับ
ก็กำลังดูทั้งในแง่ของการสร้าง digital skill ของคนของประเทศ
อืม
ทั้งในแง่ของ
อืม
ตัว Digital Experts เอง
อืมอืม
นะครับ scholarship ต่างๆการทำพวก joint scholarship กับหน่วยงานเอกชนนะครับอย่างเช่นที่กำลังคิดอยู่ก็คือว่าถ้าหน่วยงานคนต้องการจะส่ง
ใช่
พนักงานไปเรียน
ใช่
ทางด้านนี้เนี่ยเราอาจจะฟันให้
ครับ ครับ
นะครับเพื่อลดภาระเพราะเราถือว่าคนเหล่านั้นในที่สุดก็กลับมาทำงานในประเทศไทยแล้วก็ให้ประโยชน์ประเทศไทยก็ดีก็
อืม
ทำ match fund นั้นก็เป็นสิ่งสิ่งที่ดีนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเป็นคนพิจารณาการที่คุณเองนะครับหน่วยงานคัดเลือกออกมาแล้วทำ
ครับ ครับ
match fund กลับไป
ที่ขาดแคลนครับ
เป็นต้น นะ ครับ
ที่ขาดแคลน digital skill ที่สุด
เชิญครับ
ที่ขาดแคลนที่สุดคืออยู่ใน area ไหนครับ
ตอนนี้ที่หนักที่สุดก็เป็นเรื่อง Big Data นะ
เออใช่อืม
แล้วก็ที่ซับซ้อนกว่านั้นก็คือพวก เอ ไอ และ Machine Learning ตอนนี้ก็ก็ขาดแคลนพอสมควรนะฮะ
ครับ
อีกด้านหนึ่งก็คือพวก ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ พวก business process improvement
อืมอืม
ครับ business นะครับที่จะมาช่วยทำให้เกิด
ครับ
transformation ในกระบวนการทำงาน
ครับ ครับ
ของหน่วยงานต่างๆจริงๆการ apply การใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์จริงๆซึ่งต้องเข้าใจทั้งตัวธุรกิจทั้งกระบวนการแล้วก็แล้วก็เทคโนโลยีไปพร้อมๆกันคนที่
ครับ ใช่
bridge ตรงนี้เป็นตัวที่เป็นตัวที่ค่อนข้างค่อนข้างหนักนะครับอีกด้านหนึ่งที่เราเห็นก็คือผู้บริหารระดับสูงเองเนี่ย
อืม ครับ
มักจะไม่ใช่คนที่มาทางจากสายเทคโนโลยี
ใช่
แล้วก็คนที่อยู่ในสายเทคโนโลยีเองไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ represent อยู่ใน
บอร์ด
อยู่ใน top level ขององค์นะครับแล้วก็ทำคอร์ส
ใช่ อืม
Digital ซี อี โอ เรื่องเกี่ยวกับเอ่อตอนนี้ที่ทำก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
Digital Skill สำหรับภาคเกษตร
อืม อืมอืม
ภาคธุรกิจเกษตร
ครับ
ที่เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เพื่อสร้างผู้ผู้บริหารระดับสูงหรือว่าทำให้ผู้บริหารระดับสูงมีความเข้าใจ
อืม ครับ
เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีขณะนี้มันไปถึงไหนแล้วแล้วมัน apply
อืม
จริงๆไปที่ งานจริงๆได้อย่างไร
ครับ
นะครับอันนี้ก็มีมีคอร์สที่ที่ทำอยู่ครับแล้วก็จะมีการขยายคอร์สตรงนี้เข้าไปร่วมกับทำความร่วมมือกับอีกหลายๆองค์กรที่
อืม
ที่ทำเกี่ยวกับ training ก็ดีหรือว่าช่วยกันสร้าง skill ให้ผู้คนตรงนี้
ครับ
ตอนนี้เราตั้งเป้าหมายไว้ไว้ คนนะครับที่ที่จะเข้ามาสู่โปรแกรม
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับการ train workforce ที่มีอยู่ปัจจุบัน workforce ก็คือคนที่ทำงานอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับ
ควรจะรู้อะไรบ้างที่เกี่ยวกับดิจิทัล
อืม
ซึ่งขณะนี้มันก็มี tool ค่อนข้างเยอะทั้งออนไลน์อะไรต่อมีอะไรเนี่ย
ครับ
ที่ทำให้ ให้เราสามารถกระจายความรู้ ตรงนี้ไปได้
อืม หรือว่าทางดีป้าอาจจะต้องเข้าไปร่วมเขียนหลักสูตรใหม่กับโรงเรียนตั้งแต่ระดับมัธยมไปจนถึงมหาวิทยาลัยหรือเปล่าครับเพราะว่าจริงๆต้องสร้างคนตั้งแต่ระดับมัธยมเลยนะครับ
ครับครับก็มีก็มีแนวทางการส่งเสริมนะครับ ถ้าคง
อืม
คงไม่ได้ไปเขียนเองแต่ว่าเราอยากให้มีคนที่รู้เนี่ยเอ่อเข้ามาพัฒนาแล้วเราก็ใช้งบประมาณของเราเข้าไปส่งเสริมสนับสนุนให้ให้เขาสามารถทำงานได้มีทรัพยากร
อืม ใช่ ครับ
พอที่จะสร้างเหล่านั้นได้แล้วก็ทำให้เกิดเกิดแล้วผมคือผมเชื่อใน
อืม
market mechanism นะครับว่าถ้าเรามีใส่
ครับ
incentive ที่เข้าไปก็จะมี producer แล้วก็จะมี
อืม
consumer แล้วก็
อืม
producer กับ consumer ของ content เหล่านั้นเขาก็จะ
อืม
พัฒนาแล้วก็ปรับตัวกันไปเองตามตามแต่
ครับ
demand ที่มันเข้ามานะครับเพราะฉะนั้น
แต่อืม
ทำเรื่องพวกนี้ได้สำเร็จเราก็พร้อมจะเอางบประมาณเข้าไปสนับสนุนทำให้เขา
ครับ ใช่ใช่
สามารถที่จะ grow ตัวเองได้อย่างขยายผลของตัวเองได้อย่างรวดเร็ว
แต่ว่าผมเห็นว่าถ้าเรารอ demand เนี่ย market demand มากดดันให้เกิด supply มันจะไม่ทัน <coughs> เพราะว่า demand มันมาเยอะและเร็ว
ครับ
supply เราก็การจะสร้างคนแต่ละคนเนี่ยให้มี digital skill ที่ต้องการมันหลายปีอยู่นะครับคุณธีรนันท์
ครับก็ก็ต้องสร้างเหมือนที่ตอนนี้เรามีโครงการเนี่ยอย่างเช่น
อืม
โค้ด ซี โอ ดี อี นะครับ dot org เนี่ยจริงๆเราลงไปที่เด็กเลยนะครับ
อ๋อครับ
เด็กประถมเด็กมัธยม
ครับ
ที่จะสร้างทำให้เขามีเราเรียก programming skill นะครับโปรแกรมในยุคใหม่ครับแล้วเราใช้วิธีในเข้าไปที่
อืม ครับ
work กับโรงเรียนต้นแบบนะครับแล้วก็
อืมอืม
ก็จะมีจะมีโครงการที่เปิดกว้างให้เด็กสามารถมา participate แล้วก็เรียนรู้ได้
ครับ
นะครับต้องใช้เวลานครับเรื่อง skill
ใช่ใช่
แล้วก็ต้องต้องแตะลงไปในระดับ
อืม อืม
แล้วแล้วความหวังใหญ่ของเราก็คือการแตะลงไปในระดับของเด็กนักเรียนเลยเนี่ย
ใช่
น่าจะทำให้เรา digital talent ขึ้นมาอย่างรวดเร็วเพราะนี้คุ้นเคยกับเทคโนโลยีและสามารถ
อืมอืม
พัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วก็หวังนะครับว่าอีกสักสามสี่ปีข้างหน้า
ครับ
อาจจะมีโปรแกรมเมอร์ เด็กอายุสิบสิบต้นๆ
ใช่ ใช่
ที่อาจไป ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ชนะกลับมาได้ หรือว่า
ใช่
เข้ามาสร้างธุรกิจที่มีความหมายได้ แล้วก็ก็หวังว่าจะจะต้องเป็นแบบนั้นครับว่าว่ามันจะเกิดขึ้นได้
ครับ ได้เลยครับ ได้ครับน่าสนใจมากผมคิดว่าเราจำเป็นจะต้องมาคิดทิศทางใหม่ของการสร้างคนเลยอ่ะเพราะว่าไอ้โลกดิจิทัลเราก็เห็นว่าอีกห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้าไอ้งานการที่มีทุกวันนี้อาจจะไม่มีแล้วก็ได้และไอ้งานการที่มีก็ในอนาคตอันใกล้อาจจะยังไม่มีอยู่ทุกวันนี้ก็ได้ใช่ไหมดีคุณธีรันก็ทราบดี
ใช่ครับจะเอ่อ future work คือในอนาคตของงานนี่มันมันจะเปลี่ยนรูปไปพอสมควรนะครับ
ครับ
ว่าพอสมมติอย่างเช่น ถ้าเรามี robot ที่ค่อนข้างฉลาดเนี่ย คนจะทำหน้าที่อะไร
อืม ใช่
คนทำหน้าที่เป็นเพื่อน robot ทำงานเป็นเพื่อนกับ robot ในลักษณะแบบไหน
อืมอืม
นะครับ ในต่างประเทศกำลังพูดถึงถึง robot rights ด้วย ด้วยด้วยซ้ำเพราะ robot ควรที่จะมีสิทธิ์อะไรแล้วคนไม่ควรจะไปทำอะไรกับ robot อะไรอย่างนั้นไปสอนสิ่งที่ถูกแต่แบบนั้น
เออ
นะครับ ที่มีการพูดถึงกรอบกฎหมายอะไรตรงนี้อะไรกัน
ใช่
ซึ่งเราก็ติดตามเฝ้าดูเรื่องพวกนี้อยู่นะครับว่ามีการพัฒนาอย่างไร
ถูกต้องครับผมก็ติดตามใกล้ชิดนะครับก็ต้องอาศัยคุณธีรนันท์และก็ทีมงานที่จะต้องช่วยบอกประชาชนว่าเราควรจะต้องมองเรื่องเหล่านี้อย่างไรและต้องปรับตัวในแต่ละธุรกิจแต่ละวิถีชีวิตแต่ละคนอย่างไงด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณธีรนันท์ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ